มึงรู้ป่ะมึงอย่ามาโทษนู่นโทษนี่มึงอย่ามาโทษมึงโทษตัวมึงนั่นแหละว่ามึงหมาไม่แดกมึงไม่เอาจริงเอาจังต่อชีวิตของมึงแล้วมึงบอกว่าไอ้ห่าไส้แห้งไส้แห้งเหี้ยอะไรในโลกนี้ไม่มีไส้แห้งทุกอาชีพ มึงรู้ไหมที่มึงไส้แห้งอะเพราะมึงแม่งโง่ไงมึงกระจอกไงมึงไม่เอาจริงไงไอ้เวร มึงอย่ามาบอกว่าไส้แห้งไม่มีไส้แห้งทุกอาชีพไม่มีไส้แห้งไม่ว่าอาชีพใดทั้งสิ้นที่มึงไส้แห้งเพราะมึงหมาไม่แดก มึงกระจอกคิดเหี้ยอะไรมันอยู่ที่ใจมึงไอ้เหี้ยมันอยู่ที่ใจมึงใจมึงสูงมึงก็รอดใจมึงกระจอกมึงก็จนไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาคิดเหี้ยอะไร มึงอย่าเพ้อเจ้อมึงไม่มีเทพเจ้าเหี้ยอะไรมาประทานเงินให้แก่มึงมันอยู่ที่ความ แม่งเอาจริงเอาจังกับชีวิตมึงไอ้หาทุกศาสตร์ทุกสาขาอาชีพทั้งหมดมีคนที่เก่งที่สุดและมีคนที่รวยที่สุดหมด มึงรู้ไหมทุกสาขาอาชีพ ทำไม ทำไมทำไมมันเป็นได้ทำไมมันรวยได้ทำไมมันสำเร็จได้ทำไมไอ้เหี้ยนั่นอ๋อมีพระเจ้าช่วยมันเหรอ ไอ้ห่าแม่งช่วยตัวมันเองดังนั้นมึงอย่าเพ้อเจ้อ เด็กทุกคนอยากยิ่งใหญ่ มึงต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นมึงต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นมึงต้องทำงานมากกว่าคนอื่นมึงมีความฝันแล้วมึงทำความฝันมึง โดยใจของมึง มึงยอมตายในการที่จะทำอาชีพนี้ให้สำเร็จกูทนได้กูอดทนได้กูไม่แดกได้กูไม่แดกได้ มึงรู้ไหมนี่คือความยิ่งใหญ่พวกมึงกระจอกท้อนู่นท้อนี่เหี้ยเที่ยวนู่นเที่ยวนี่